สวัสดีครับ ผมสุรชัยนักบัญชีเล่าธุรกิจ คลิปนี้เป็นเรื่องของ Transfer Pricing นะครับ ในการติดตั้งและหรือ implement ไปแล้วนะครับ แล้วจะต้องมีการรีวิวยังไงใน 1 ปีนะครับคลิปนี้เป็นคลิป 1 สไลด์นะครับ แต่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นการทำกระบวนการทำงานของ Transfer Pricing ทั้งหมดนะครับ หลังจากที่มีการทำก็เรียกว่า first year นะครับ ใน step ที่ 1 first year TP execute นะครับ ในการทำ TP doc ครั้งแรกนะครับ ผมให้บล็อกนี่คือ TP doc ครั้งแรกนะครับ TP doc ครั้งแรกนะครับ สิ่งที่ประกอบด้วยนะครับ คือ master file กรณีที่ทั้งมีแม่นะครับ อยู่ในบริษัทไทยด้วยนะครับ ก็เพิ่งไปเสนอราคามานะครับ ก็มีแม่นะครับ เป็นบริษัทไทยนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยนะครับ เป็นมหาชนด้วยนะฮะนั่นคือเคสนี้ก็จะมีเรื่องของ master file นะครับ ซึ่งต้องทำนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เรื่องของ local file นะครับ local file เนี่ย ในการทำครั้งแรกเนี่ย ก็จะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะต้องเก็บกระบวนการนะครับ Database ส่วนใหญ่ก็บางเรื่องก็มาจากตัว Master File มาทำใน Local File ต่อนะครับ Master File เนี่ยก็มองว่าเป็นกลุ่มบริษัทเป็นภาพใหญ่นะครับ เป็นเซตใหญ่เลย ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ในกลุ่มมีอะไรนะครับ ส่วนข้อมูลของ Local File เนี่ยเป็นปัจเจกนะครับของบริษัทนั้นๆนะครับ หรือ Entity นั้นๆนะครับ ถ้าเป็น MNE นะครับ ก็ให้โฟกัสที่ตัวบริษัทย่อยนะครับในประเทศไทยนะครับว่าในธุรกรรมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ประเทศไทยทำให้มีความเสี่ยงอะไรก็เรียก risk assume นะครับ risk assume มีอะไรนะครับ แล้วก็มีการรับนะครับความเสี่ยงอะไรไปบ้างนะครับ มีการวิจัยทำเองหรือเปล่านะครับในของบริษัทย่อยและบริษัทในประเทศไทยนะครับ ถ้ากรณีที่แม่นะครับต้องทำ local file ในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องไปสำรวจนะครับทั้งหมดว่าแม่มีชาร์จอะไรไปที่ลูกบ้าง มี royalty ไหมนะครับ ซึ่งจะหนักค่อนข้าง royalty แล้วก็อันนึงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นมหาชนเนี่ยนะครับ ซึ่งจะต้องมีปัญหาหนักๆคือเรื่องของ share service นะครับหรือเรื่องของ management fee นะครับ เพราะว่ากลุ่มบริษัทต่างๆนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะทำธุรกิจเหมือนกันนะครับ เหมือนกันแต่ก็ลักษณะการธุรกิจเหมือนกันแต่กระบวนการหรือ transaction ก็ไม่เหมือนกันนะครับนั่นคือการเทียบเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ กรณีที่แม่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีการชาร์จไปที่ลูกต่างๆ ในประเทศไทยด้วย แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ นั้นในข้อ2นะครับก็จะได้ในส่วนหนึ่งของข้อ 2 ก็จะมีเรื่องของ Transfer Pricing Policy ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์นะครับจาก Activity หรือกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่บริษัท นั้นๆนะครับ ที่ต้องทำ local file เนี่ย มีอะไรบ้าง มีรับความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ลักษณะเฉพาะของผลิตภัณฑ์ ลักษณะเฉพาะของการทำธุรกรรมนะครับ เป็นธุรกรรมต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำนะครับ หรือว่าเป็นธุรกรรมแบบว่าซื้อมาขายไปนะครับ หรือเป็นธุรกรรมที่ ซื้อมาผลิตและทำต่อนะครับหรือเขาเรียกว่า resale นะครับ หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คือเรื่องของ policy เนี่ยก็คือเรื่องของข้อ 3 ก็คือค่อนข้างยากนะครับเหมือนกัน ในการจะต้องเลือกนะครับ การเลือกแต่ละวิธีเนี่ยต้องมีการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ว่าทำไมถึงเลือกวิธีนี้ทำไมถึงไม่เลือกวิธีนั้นนะครับ แล้วก็ทุกๆนะครับ3-5 ปีนะครับ ต้องมีการรีวิวนะครับ รีวิวไอตัว TP Doc ทั้งหมดนะครับ หลังจากที่ ทำในข้อ 3 นะครับ ก็มาดูเรื่องของข้อ 4 นะครับ 3 4 นะครับ ยังเป็นส่วนหนึ่งของ Local File นะฮะ ทำไมถึงมีการเทียบ tested company ก็ เพื่อจะดูว่าในกลุ่มบริษัทที่ทำคล้ายๆกับเรานะครับเขามีนะครับผลประกอบการเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อจะมาเทียบกันว่าที่เราถูกชาร์จหรือชาร์จเข้าไปนะครับ สมเหตุแล้วก็สมผลไหมนะครับ ต้องมีการเปรียบเทียบในกลุ่มบริษัทนะครับ ก็อาจจะต้องมีการเลือกนะครับ จาก DBD นะครับในกลุ่มบริษัทนะครับ ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ หรือจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่ก็มีการซื้อขายกันนะครับ กรณีที่เป็น royalty เนี่ย อาจจะต้องมีการซื้อขายกันนะครับ ข้อมูลนะครับในต่างประเทศเพื่อจะมาหาข้อมูลเปรียบเทียบนะครับว่าอยู่ในเขาเรียกว่า IQR นะครับหรือหลักของ ค่ากลางค่ามัธยฐานอะไรนะครับ เพื่อจะเอามานะครับสรุปนะครับในกระบวนการที่2นะครับ นั้น result ของนะครับกระบวนการที่1นะครับ เอามาใช้ในกระบวนการที่2นะครับในการที่ทำเขาเรียก first execute นะครับคือทำครั้งแรกนะครับ เพราะนั่นคือก็จะต้องเอาตัว comparable นะครับ result นะครับของ tested company ทั้งหมดในกลุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ กลุ่ม DBD นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอามาใช้นะครับเพื่อประเมินว่า corporate tax income tax ที่เราเคยคิดว่าจะเสียหรือเสียผ่านไปแล้วนะครับก็ถือว่า สมมุติเนี่ยบางท่านเนี่ยนะครับที่ ผมมาทำนะครับรับงานหลังจากปี 62 นะครับคือผมรับพอ63 นะครับ63 ไปปลายปีแล้วอันนั้นคือ 62 เนี่ยมันเกิดไปแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่ทำแล้วคือได้แค่รู้ว่าโอเค income corporate income tax หรือ CIT นะครับที่เสียไปใน 62 นะครับ หลังจากที่ทำในตัว TPDoc ที่ผมไปทำ TPDoc มาแล้วนะครับว่า จะต้องเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับคือเป็น tax penalty นะครับที่ค้างอยู่นะครับก็เรื่องของ ตัว surcharge นะครับ 18%หรือ interest นะครับ 18%เนี่ยต่อปี ก็คำนวณไปหรือจะมอบตัวก่อนก็ได้นะครับ ธุรกิจบริษัทข้ามชาตินะครับ ปี 62 ที่ผมเคยไปทำในช่วงต้น 63 นะครับ ปลาย 62 ต้น 63 เนี่ยพอผมทำเรื่องของ test TP Doc ขึ้นมา แล้วก็ทำข้อ 3 ข้อ 4 เข้าไปปุ๊บเนี่ย พอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาเลยนำส่งตัว Corporate Income Tax นะครับ แล้วก็รีบมาหานะครับเรื่องของ BOI นะครับ เพราะว่า ถ้ามาสรุปว่ารายได้เข้าธุรกิจ BOI เท่าไหร่ non BOI เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นทำเรื่องของ tax planning นะครับเรื่องของจะได้จ่ายภาษีลดลงนะครับ หรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับที่ใช้นะครับกับ non B นะครับที่คงค้างเนี่ยเป็นขาดทุนไปแล้วแล้วแต่นะครับที่ไม่ได้ขายให้แม่นะครับ ถ้าเรารู้ก่อนเรารีบคำนวณนะครับ แล้วก็วางแผนภาษีเนี่ยตัว corporate income tax เนี่ย อาจจะต้องเป็นการเรียกว่าประหยัดภาษีนะครับ หรือมีสิทธิ์ที่จะใช้ สิทธิ์ของ BOI privilege ต่อในปี ถัดไปได้นะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับ นั่นคือใครที่ยังไม่ทำนะครับในปี 62 ครับที่จริง first adopt ทำครั้งแรกนะคือ 2562 นะครับ หรือ 2019 นะครับ ที่ทำครั้งแรกนะครับ คือ ตรงนี้บางบริษัทส่วนใหญ่นะครับที่ไม่ได้ทำนะครับไม่ทำ TP Doc ก็จะไม่เกิดข้อ 4 เกิดขึ้นนะครับ ไม่ข้อ 3 ข้อ 4 เกิดขึ้น เพราะนั้นเองก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองจะต้อง เจอ CIT เท่าไหร่ และบางรายการเนี่ยมีเรื่องของ withholding tax นะครับ 70%ทำไมถึงเกิดตรงนี้นะครับ เพราะกรมสรรพากรมองว่า รายได้นะครับที่ควรจะต้อง เขาเรียกว่า ชาร์จมากขึ้นให้กับไปที่แม่นะครับ ไม่ได้ถูกชาร์จคือขายแค่แม่ต่ำไป นะครับ ซื้อจากแม่มาสูงนะครับ ขายแม่ต่ำขายคนข้างนอกในประเทศสูง นั้นที่สายต่ำไปถ้าคำนวณราคาตลาดนะครับ ก็คือ ส่วนต่างของราคาขายต่ำกับราคาที่ควรจะเป็น ก็ถือว่าเป็นการส่งกำไรไปล่วงหน้านะครับ เพราะนั้นคือตรงนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องเสียนอกจาก CIT นะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่า คนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ TP Doc แล้วยังไม่รู้ข้อ 4 นะครับ ข้อ 3 ข้อ 4 นะครับ แล้วยังไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เราคำนวณไปนะ CIT ต่ำไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะต้องพึงสังวรก็ต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่งนะครับ ก้อนเตรียมเงินก้อนใหญ่ ๆ นะครับ ไว้คือทำ budget บอกHQ นะครับบอก HQ เลยหรือว่าบริษัท แม่นะครับในประเทศต่างว่าจะต้องเตรียม budget นะครับ เพื่อจะล่องสำรองเอาไว้จ่าย ไม่ว่าจะสรรพากรจะมาตรวจเจอพบนะครับ ในปีไหนก็ตามนะครับ ก็จะต้องเตรียมเงินเอาไว้จ่ายจริง ๆ นะครับ เพราะว่าการเปรียบเทียบตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเรามีไม่ได้วางแผนภาษีที่ดีเพียงพอนะครับ และไม่มีการเปรียบเทียบราคาตลาดนะครับ ก็จะต้องเสียภาษีแน่นอนนะครับนั่นคือไอตัว comparable results นะครับ คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อจะมาประเมินตัวเองนะครับก็เรียกว่าทำ tax assessment ตัวเองนะครับ พอมาดู Step ที่ 3 นะครับ คือหลังจากที่มีการใช้ครั้งแรกนะครับ เป็น first year นะครับ first year execute นะครับ TP execute ไปแล้วเนี่ยนะครับ ปีถัดไปเนี่ยก็ต้องมีการ review transaction TP transaction นะครับ ก็คือถ้าเราทำทันนะครับเดี๋ยวผมขอเล่า cycle ที่ไม่ทันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพูดอีกรอบหนึ่งเป็น cycle ที่ทันนะครับ นั้น cycle ที่ไม่ทันเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้ก็ยังไม่รู้ตัวเองนะครับ ก็ต้องเตรียมเงินสำรองจ่ายนะครับ พอมาปี 63 นะครับ 63 เนี่ยเกิดไปแล้วเกิดจะค่อนปีนะณวันที่ผมพูดเนี่ยก็คือเป็น 64 ไปเรียบร้อยแล้วครับ 63 ก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ 64 นะครับ 64 ก็มา Q เขาเรียกเป็น second half นะครับ คือโทษทีนะครับ เป็น first half นะครับนี่เป็น first half อยู่ first half ของ year นี้นะครับ year 62 2021 นะครับ นั่นคือเกิดอะไรขึ้น เกิดว่า transaction ที่กำลังทำนะอยู่ปัจจุบันเนี่ย TP transaction เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น tangible หรือ intangible transfer นะครับ ไม่ว่านะครับ ยังไม่เคยถูกรีวิวเลย เพราะนั้นคือพอไม่ถูกรีวิวเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยมาเทียบกับข้อ 4 เลย tested company นะครับ เพราะนั้นคือสิ่งที่ทำนะครับ2ก็คือสมมติว่าตรงนี้คือ 2019 นะครับ ก็ผิด 2020 ก็ผิดนะครับ ปีนี้คือ 2021 ก็ผิดต่อนะครับ นั่นคือที่ผิดไปแล้วคือ 2 ปีครึ่งแล้วนะครับ ก็คือถ้าเรารู้นะครับ เรารู้มีการทำ TP Doc นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับหาผู้เชี่ยวชาญมาทำเรียบร้อยหรือจะทำเองก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีเกิดการ adjustment นะครับ under tested company นะครับ comparison ถ้าเกิดเรารู้ตัวเลขนะครับอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็คุยตกลงกับ HQ เลยนะครับให้มีการเปรียบเทียบและขอปรับราคาไม่ว่าจะเป็นราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับกรณีที่ว่าเป็นแม่ขายเข้าในประเทศอาจต้องปรับราคาลงนะครับกรณีที่เราขายกลับไปที่แม่นะครับที่ HQ เนี่ยเราต้องปรับราคาขึ้นนะครับ มันมีประมาณแถวๆนี้นะครับ นั้นสิ่งที่จะมีการรีวิวเนี่ยก็อาจจะรีวิวนะครับ บางบริษัทในกลุ่มที่ผมเคยทำงานนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมรับงานปัจจุบันเนี่ยผมก็แนะนำให้เขาทำนะครับ ถ้าทำได้นะเป็นราย Q เลยนะครับ จะดีมากนะครับ เป็นราย Q แล้วก็ช่วง Q3 เนี่ยต้องมีการรีวิว budget แล้วนะครับ budget ของปีถัดไปนะครับ แล้วก็ Q4 คือสรุปนะครับ มาดู step ที่ 4 เลยนะครับ step ที่ 4 นะครับ หลังจากที่มีการรีวิวนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ควรมีการสรุปนะก็ได้ annual year นะครับ TP transaction annual year review นะครับ นั่นคือพอรีวิวได้ปุ๊บเราก็จะได้ outcome ของตัว CIT เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็มา adjust กันนะครับ Q1 ถึง Q2 เนี่ยนะครับ ตั้งไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มา adjust ที่ Q3 Q4 นะครับ Q4 คือ adjustment นะครับ แล้วก็พร้อมกับทำ budgeting ไปด้วยนะครับ budgeting ของ next year นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานใน cycle ของการทำงาน budget ควบคู่กับ transfer pricing นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับในการทำงานที่เป็นกลุ่มบริษัทเนี่ยก็จะทราบละเพื่อจะทำ tax planning ในปีถัดไปก็ดีไซน์ไปเลยนะครับว่าจะชาร์จกันอย่างไรให้ถูกต้องนะครับตามกฎหมายนะครับ นั่นคือถ้าดูทั้งหมดเนี่ยนะครับ ลองกลับไปทำตัวนี้ดูนะครับ risk assessment ตัวเองนะครับ ก็คือ พอทำแล้วก็คือจะได้ทราบว่าเราจะทำ tax นะครับ mitigation นะครับ คือลดความเสี่ยงนะครับของภาษีอย่างไรนะครับ จากเรื่องของ transfer pricing นะครับ ยังไงก็ตาม transfer pricing เนี่ย ยังต้องคงมีอยู่ ถ้าเกิดในแง่ของกลุ่มบริษัทที่มีการต้องกระจายไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็เรื่องของโลจิสติกนะครับ เรื่องของแหล่งวัตถุดิบนะครับ เรื่องของแหล่งแรงงานอะไรต่างๆนะครับ อันเนี้ย ยังไงก็ตามเนี่ย transfer pricing transaction มันยังคงมีอยู่นะครับ แต่ทำไงคือให้ลดน้อยถอยลงคือเราต้องทราบนะแม่นในข้อกฎหมายนะครับ ถ้าทำเองไม่ได้นะครับ เพราะว่าพนักงานเนี่ยอาจจะมีการ turnover ค่อนข้างสูงนะครับ มีการเข้าก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญมานั่งรีวิวนะครับ บางบริษัทเนี่ยนะครับก็จ้างคนเชี่ยวชาญมานั่งรีวิวเป็นราย quarter เลยนะครับ ดูกันเป็น quarter เลยนะครับ แล้วก็ประเมินกันนะครับ เพื่อจะอะไรครับ เพื่อพอทำใน Q4 นะครับ Q3 Q4 เนี่ยก็ลดความเสี่ยงลงได้สูงนะครับ นั่นคือถ้าดู cycle นะครับ นั่นคือ ขอย้อนไป step ที่1นะถ้าเกิดกรณีที่ว่าทำงานทันแล้วนะครับ คือTP Doc เรียบร้อยแล้วนะครับ TP Doc เรียบร้อยนะ ทุกๆ สิ้นปีนะครับเราก็จะมีการทำ comparable นะครับของ 3 ปีย้อนหลังนะครับก็ comparable ปั๊บเนี่ยแล้วก็คำนวณนะครับก่อนที่จะถึงเมษนะครับหรือว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ย เราควรจะต้องเสียคำนวณปรับตัว CIT ขึ้นนะครับ นั้นช่วง Q1 นะครับบางบริษัทเนี่ยก็มีการนำส่งงบการเงินให้กับ HQ นะครับนั้น Q1 ก็ปรับเลยนะครับ ขออนุมัติปรับ CIT นะครับจะเพิ่มขึ้นลดลงกันแล้วแต่นะครับ ปรับ CIT ทันทีนะครับ แล้วก็ การดำเนินงานของ Transfer Pricing Job เนี่ยมันก็จะดำเนินไปพอปรับปุ๊บมันก็เข้าสู่กระบวนการของการรีวิว Q ที่1นะครับ Q ที่ 2 Q ที่ 3 Q 4ระหว่าง Q1 ถึง Q4 เนี่ยมัน Q1 ถึง Q3 เนี่ยมันง่าย เพราะว่าเรายังไม่มีการสรุปตัวเลขส่งกับ Headquarter นะครับ แล้วก็ยังไม่มีการสรุปประจำปีเพื่อจะนำส่งภาษีนะครับ หรือตั้ง ให้ Audit Adjust นะครับ ให้เขาเรียกว่า External Auditor นะครับ มาตรวจสอบ นะครับ เพราะฉะนั้นคืออย่างนี้นะครับก็มีสามารถปรับได้นะครับในระหว่างปีนั่นคือวงจรของการทำงานของ Transfer Pricing เนี่ยนะครับ ก็มีประมาณแถวๆนี้นะครับ สิ่งที่ ยากนะครับของการทำงานของ Transfer Pricing ก็คือ ในสไลด์นี้นะครับคือ การที่จะหาราคาตลาดนะครับใน step ที่1นะครับว่าอะไรบ้างก็ค่อนข้างจะยากนะครับตรงนี้มันจะมีนี่คืออันนี้นะครับ ก็อยู่ในมาตรานะครับ 65 นะครับ ทวินะครับวงเล็บ 4 นะครับ เขียนชัดเจนนะครับคือ ถ้าทำแล้วนะครับคือต่ำกว่าราคาตลาดนะครับต้องถูกปรับนะครับ นั่นคือกฎหมายเขียนชัดเจนนะคือไม่จำเป็นต้องถึง 200 ล้านบาทนะครับ นั่นคือกรณีที่ว่าบริษัทแม่ลูกกันเนี่ยนะครับที่มี transaction ระหว่างกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องถึง 200 ล้านบาทแล้วต้องทำ TP Doc นะครับ เราสามารถประเมินและหาหลักฐานเตรียมตัวไว้ได้เลยว่า ถ้ากรมสรรพากรตรวจเชิงภาพในกลุ่มนะครับ group of company นะครับใน คลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้บรรยายนะครับแต่ส่งสไลด์ให้ดูนะครับว่า ถ้าตรวจเชิงลึกแล้วจับแม่จับลูกมาชนกันเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าแม่ลูกในกลุ่มนี้นะครับขายนะครับซื้อขายก็เรียก own tangible หรือ intangible asset เนี่ยนะครับสูงไปหรือต่ำกว่าตลาดไหมถ้าเกิดต่ำกว่าก็คือเขาผิดในมาตรา 65 ทวิทันทีนะครับนั้นสิ่งที่ก็คือต้องเทียบนะครับอิสระต่อกันเนี่ยคือค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ให้ได้สินค้าเช่นเดียวกันและประเภทเดียวกันและเช่นเดียวกันเนี่ยณวันโอนเนี่ยอันเนี้ยที่ผมบอกคือค่อนข้างยากเหมือนกันก็คือกรณีเป็นกลุ่มบริษัทเป็น management fee นะครับเป็น share service นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการชาร์จบางทีถ้าเกิดเป็นอสังหาริมทรัพย์คือชาร์จเป็นโปรเจกต์นะครับคือค่าบริหารงาน ซึ่งทำไมโปรเจกต์นี้ทำไมใช้ rate นี้ทำไมโปรเจกต์นี้ใช้ rate ทำไม big project บางโปรเจกต์ที่สูงมากอะไรเงี้ยก็เลยหลุดของกรอบของราคาเฉลี่ยนะครับในกรอบของเฉลี่ยของ IQR ในของตลาดเนี่ยไปไกลพอสมควรอันนี้คือต้องอธิบายละว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับทำไมโปรเจกต์นั้นถึงชาร์จถึง 8% นะครับเพราะอะไรนะครับคือหลุดจากกรอบของตัวค่าเฉลี่ยไปไกลเป็นโปรเจกต์ที่ขายยากต้องพึ่งพานักท่องเที่ยว ลูกค้าชาวจีนนะครับซึ่ง คนไทยนะครับทำไม่ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือต้องคุยกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับคือมีบริษัทต่างชาตินะครับเป็นบริษัทจีนเนี่ยมาเปิดนะครับ แล้วก็จับคู่กับบริษัทไทยนะครับ JV กัน นะครับเขาอาจจะเป็น 51%ไทยอาจจะ 49 แล้วแต่ถ้ามีการชาร์จค่อนข้าง rate ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะนั่นคือก็เขามีความเสี่ยงเกิดขึ้นนั่นคือความเสี่ยงมัน mitigation ได้คือต้องหาหลักฐานประกอบนะครับ นั่นคือทางปฏิบัติผมเขียนสีแดงแล้วครับคือยากนะครับ ที่จะทำรายการเดียวกัน กลุ่มบริษัทเดียวกันในกลุ่ม เพราะว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมี activity นะครับหรือ activity base นะครับหรือว่า activity base costing เนี่ยไม่เหมือนกัน นั้นราคามีโอกาสแกว่งได้นั่นคือกรมสรรพากรก็ไม่ได้กำหนดราคากลางมาให้นะครับ ในกลุ่มรายการที่มันเป็นกลุ่มรายการที่ตลาด แล้วก็วัดผลยากหาค่าเฉลี่ยยากนะครับ อันเนี้ยกรมสรรพากรไม่ได้ให้guideline มา ก็คือก็เป็นภาระของผู้ประกอบการที่จะต้องหาหลักฐานนะครับมาประกอบรายการที่ชาร์จระหว่างกันในเรื่องของ share service หรือ management fee รวมทั้ง royalty ด้วยนะครับก็ค่อนข้างยากในการหาหลักฐานนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็สรุปนะครับสั้นๆนะครับ ก็เรื่องนี้นะครับหน้าแรกนะครับสำคัญมากนะครับไปกลับไปรีวิวในทีมงานของเราเองนะครับ ว่าน้องๆที่อยู่เนี่ยเข้าใจในตัวบทกฎหมายไหมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็ถามผู้รู้ผมมี in-house training นะครับในบริษัทผมมี in-house training ด้วยนะครับ แล้วมีรับเป็นคำที่ปรึกษาด้วยนะครับในการทำในแต่ละคิวนะครับ แล้วทำ tax planning ด้วยนะครับ รวมทั้งทำ TP Doc ให้ด้วยนะครับนั่นคือลองปรึกษาได้นะครับ ไม่มีโทรมาปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดจะทำลงในงานจริงๆเนี่ยก็ลองประเมินตัวเองดูว่า ครั้งแรกนะครับ TP document เนี่ยอาจจะจ้างทำ นะครับ แล้วพอปีในการทำครั้งที่2นะครับคือ 3 ปีถัดไปเนี่ยทำเองก็ได้นะครับ ลองประเมินตัวเองทำดูแล้วก็ comparable result เนี่ยนะครับก็สามารถทำเองได้ในปีถัดไปนะครับ ปีแรกอาจจะจ้างก่อนนะครับการทำ first time ครั้งแรกนะจ้างแล้วก็ปีถัดไปก็ลองดูทีมงานดูแล้วก็ทำเองนะครับเพราะว่ากลุ่มบริษัทเนี่ยถ้ามันมีจำนวนกลุ่มบริษัทมันค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับเวลาถูกที่ปรึกษาชาร์จเนี่ยเขาชาร์จเป็น entity นะครับมันค่อนข้างจะสูงนะครับ พอรวมทั้งกลุ่มแล้วเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับ ถ้ามีพนักงานบัญชีเนี่ยมีงานทีมพร้อมเนี่ยก็ทำเองผมคิดว่าน่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับ หรือว่าหาคนไป in-house training นะครับบ่อยๆนะครับ ให้พนักงานเนี่ยสามารถทำด้วยตัวเองได้ นั่นกรมสรรพากรเนี่ยเขาพยายามจะให้บริษัททำด้วยตัวเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันในการทำด้วยตัวเอง แล้วก็รวมทั้งพนักงานเองมีปัญหาในการเปลี่ยนงานบ่อยนะครับคือ generation ใหม่ Gen Z หรือ Gen Millennium นะครับคือเขาจะเปลี่ยนงานบ่อยเพราะนั่นคือ เราเองบริษัทเองก็เป็นภาระที่ต้องดูแลต่อไปนะครับ ทัพหน้าก็ขายยาก ขายก็ขายยาก marketing ก็ทำยาก ทัพหลังเนี่ยเป็นงานที่เป็น support function ซึ่ง support function เนี่ยมันเป็น ไม่มีรายได้ แต่มีค่าใช้จ่ายทำไม่ดีคือค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ มีถูกปรับเพิ่ม แล้วก็เป็นภาระแล้วก็ภาษีตัว transfer pricing เนี่ยเป็นเรื่องของค่อนข้างยากนะครับ คือตัวทีมงานเองเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องของ business acumen ก็คือเข้าใจกระบวนการธุรกิจทั้งหมดนะครับ แล้วสามารถ บรรยายได้มี risk อยู่ตรงไหน มีความเสี่ยงอยู่ตรงไหน บริษัทมีฟังก์ชันอะไร มี activity อะไรนะครับ ต้องเข้าใจค่อนข้างลึกมากนะครับ ซึ่งนักบัญชีไปไม่ถึงนะครับ แล้วก็ฝ่ายซื้อฝ่ายจัดซื้อฝ่ายจัดฝ่ายขายนะครับ ฝ่ายจัดซื้อฝ่ายขายใน marketing เนี่ย R&D เนี่ยก็ต้องมา ร่วมทำงานร่วมกันนะครับ นั่นคือควรจะมีการฟังบรรยายด้วยทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำให้เป็นที่เป็น หน่วยงานที่ทำให้เกิดรายการ Transfer Pricing นะครับ ก็คือฝากเป็นข้อคิดนะคะบริษัทผมได้นะครับว่าจะให้ผมไป ช่วยนะครับ หรือไปบรรยายนะครับ หรือไปสนับสนุนส่วนงานไหนนะครับ ใน cycle ทั้งหมดที่ผมบรรยายไปทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับ